วันนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรีนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับผมทำ5นาทีนะครับได้รับเงินถึง501บาท.32 สตางค์นะครับทำแบบไหนอย่างไรดูได้ในคลิปนี้นะครับทำได้ฟรีนะครับทั้ง Android และก็ iOS นะครับใครสนใจฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินบนมือถือโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับทำได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS โดยที่ไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวทำแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการทำและก็วิธีการถอนเงินนะครับเดี๋ยวก็จะมีหลักฐานที่เขาทำและเขาได้รับเงินมาให้ดูด้วยเพื่อจะเป็นแนวทางในการทำเนาะฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องดาวน์โหลดตัวแอปกันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับที่ Google Play Store และก็ App Store นะครับทั้ง Android และก็ iOS เลยใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยดูได้ในคลิปนะครับจะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อแอปขึ้นไว้ให้นะครับสามารถค้นหาแล้วก็ติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงินบนมือถือนะครับทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับให้เราเนี่ยดาวน์โหลดตามชื่อนี้เลยนะครับหรือว่าจะทำการกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะจะมีลิงก์การดาวน์โหลดนะครับเราสามารถกดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยวิธีการสมัครนะครับจะอยู่ที่ด้านล่างคลิปนี้นะครับเราสามารถเข้าไปสมัครกันได้นะการสมัครไม่ยากนะครับเป็นการสมัครผ่านในส่วนของอีเมลนั่นเองนะครับใครที่สมัครเสร็จแล้วเนี่ยก็เข้ามาที่หน้าแอปแบบนี้เลยในส่วนของเมนูนะครับจะมีทั้งหมด4เมนูด้านล่างนะครับเป็น Survey Wallet Invite แล้วก็ My Profile นะครับก่อนอื่นเลยนะครับให้เรามากดตรงนี้นะนี่ครับตรง My Profile ตรงนี้เลยกดเข้าไปนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นการอธิบายในส่วนของเมนูต่างๆนะครับเมนูตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับอันที่1เป็นการช่วยเหลือนะครับก็คือการขอความช่วยเหลือหรือว่าเวลาเราติดปัญหาอะไรเนี่ยเราก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยในส่วนของโปรไฟล์นะครับโปรไฟล์ตรงนี้เนี่ยแนะนำอย่างหนึ่งหลังจากที่เราสมัครใหม่หรือว่าสมัครเสร็จแล้วเนี่ยให้เรามากรอกข้อมูลโปรไฟล์โดยการตอบเป็นแบบสอบถามเนาะตามหัวข้อตรงนี้ตอบให้ครบ 100% ทำไมถึงต้องตอบในส่วนของข้อมูลโปรไฟล์เวลาเขาสำรวจงานเข้ามาเนี่ยเขาจะดูจากโปรไฟล์ของเราเนาะแล้วเขาก็จะส่งงานเข้ามาให้เราทำนั่นเองนะครับต่อไปอันที่3นะครับ Enter Invite Code เนี่ยก็คือการกรอกรหัสการเชิญเพื่อนการแนะนำมีรหัสโค้ดของเพื่อนก็กรอกลงในช่องนี้ได้เลยนะครับหรือถ้ายังไม่มีก็ไม่ต้องกรอกก็ได้นะครับไม่มีผลในเรื่องของการถอนเงินมีของเพื่อนใช้ของเพื่อนมีของใครใช้ของคนนั้นไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะต่อไปนะครับการแจ้งเตือนนะครับถ้าเราอยากจะเปิดการแจ้งเตือนเมื่อมีงานเข้ามาให้เราทำเนี่ยเราก็เปิดไว้ได้เลยนะครับให้มันขึ้นแบบนี้เวลาเขาส่งงานเข้ามาเนี่ยมันก็จะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าจอของเราเนาะสำหรับ location นะครับอันนี้มันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับมันก็จะขึ้นเป็นอังกฤษนะครับแล้วก็จะมีการออกจากระบบโดยการ log out ตรงนี้นะครับอย่ากด delete account นะอันนี้จะเป็นการลบนะครับผม ลบบัญชีข้อมูลทั้งหมดเลยที่เราสมัครนะครับ และก็ยอดเงินของเราก็จะหายด้วยถ้าเรากดลบไปนะ ต่อมานะครับที่เปิดคลิปมานะครับ500 บาทภายใน 5 นาที อันนี้มีอยู่จริงนะครับในส่วนของแอป AttaPoll นะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับในกลุ่มนะ อันนี้เป็นกลุ่มของพี่โดม 213 นะครับ อันนี้ก็เป็นสมาชิกในกลุ่มที่เขาได้ทำนะครับในส่วนของรายได้นะครับ หรือว่างานที่เขาส่งเข้ามาเนี่ย501บาทจุด32 สตางค์ใช้เวลาทำแค่ 5 นาที อันนี้เนี่ยผมก็เจอในกลุ่มนะครับ แล้วก็เข้ามาเช็คดูในแอป ซึ่งผมก็ไม่ทันนะ เพราะว่ามันหมดเร็วมากนะครับ มันมีจำนวนจำกัดในการทำเนาะ ใครที่เปิดแอปแล้วเจอเนี่ยถือว่าโชคดีนะครับ อัปเดตเหตุการณ์เมื่อคืนนะคะ ได้จริงค่ะ ต้องโหลดแอป แล้วลงทะเบียนทำเสร็จภายใน 5 นาที รอระบบเช็คความถูกต้องเงินเข้าภายใน 1 ชั่วโมงกว่าๆไม่เคยเจอแอปไหนให้ทีเดียวเยอะขนาดนี้นะครับ อันนี้คือเขาทำและเขาผ่านนะ 501 บาทนะครับ แล้วก็ยอด wallet ตรงนี้เป็น 576 บาทจากของเดิมของเขาด้วยนะครับก็สามารถถอนได้เลยนะครับ เมื่อครบถึงขั้นต่ำนะครับ อันนี้คือคนที่เขาทำทันเนาะ ส่วนใครทำไม่ทันนี่ก็เสียดายไปนะครับ ตัวผมเองก็ไม่ทันนะครับ เพราะว่ามันมีจำนวนจำกัดนะครับ แล้วก็งานเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าจะมาเวลาไหนตอนไหนนะครับ ก็แนะนำให้เปิดการแจ้งเตือนไว้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่สำหรับคนเขาทำและเขาได้นะ ส่วนใครมองว่ามันหลอกลวงนะครับ มันไม่ได้จริงก็ไม่เป็นไรนะครับ เอาที่คนสนใจแล้วกันเนาะ ใครที่อยู่ในกลุ่มของพี่โดม สามารถคอมเมนต์รีวิวด้านล่างคลิปนี้ได้สำหรับคนที่ทำทันนะสำหรับ 501 บาทนะครับ หรือคนที่ใช้งานแอปนี้เป็นปกติอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถมาดูหรือว่ามาคอมเมนต์รีวิวด้านล่างคลิปนี้ได้เลย ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของคนที่เขาทำแล้วก็ได้รับไป 501 บาทนะครับ ก็ยินดีด้วยนะสำหรับคนที่เขาทำทันนะครับสำหรับใครที่อยากจะลองทำดูเนี่ยก็ดาวน์โหลดแอปติดเครื่องไว้ก็ยังดีนะครับเผื่อมีงานฟลุกๆเข้ามา 100 200 หรือว่า 500 แบบนี้นะ ผมเคยเจองานนึงเนี่ยให้เราทำนะครับได้ค่าตอบแทนประมาณ 1,000 บาทนะครับ แต่ว่าน่าจะมีน้อยนะครับ แล้วก็มีหลายคนที่เขาทำได้นะครับ ที่เขาเปิดเจอเนาะอันนี้ก็เป็นหน้าแอปนะครับที่มีงานเข้ามาให้เราทำนะครับ ซึ่งค่าตอบแทนเนี่ยมันก็ไม่ได้น้อยนะครับนี่ครับต่องานนะ อันนี้ต่องานนะครับ อันที่1นะครับ 0.4 สตางค์ตัวนี้เนี่ยมันเป็นค่าเงินบาทเลยนะทุกคนตัว B เนี่ยนี่คือค่าเงินบาทนะครับ งานที่ 2 8บาทจุด47 สตางค์นะครับใช้เวลา 5 นาที 10บาทจุด59 สตางค์ใช้เวลา 23 นาที 8บาทจุด47 ใช้เวลาทำ 5 นาทีนะครับ แล้วก็ 49.54 ใช้เวลาทำ 37 นาที แล้วก็ 6 บาท 8 บาท 8 บาทนะครับอันนี้เนี่ยก็คือมันมีจำนวนจำกัดเนาะ ใครที่ทำแอปนี้เป็นปกติอยู่แล้วเนี่ยก็ถ้ามีงานแจ้งเตือนปุ๊บเนี่ยก็ให้เรารีบทำ แต่ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้มันก็จะหมดเขตหรือว่ามีคนอื่นทำหมดไปก่อนนั่นเองนะครับตัวงานก็มีเข้ามาให้เราทำเรื่อยๆนะ พยายามตรวจเช็คในแอปได้นะครับ แต่สำหรับคนใหม่ที่เพิ่งสมัครครั้งแรกเนี่ยงานมันจะยังไม่มีขึ้นมาให้เราทำแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งสมัครนะครับ ก็ให้เราไปกรอกข้อมูลโปรไฟล์ให้ครบถ้วนก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ลองงานเข้ามาให้เราทำแค่นั้นเอง นะครับการทำเงินนะครับก็จะเป็นการตอบแบบสำรวจ หรือว่าตอบแบบสอบถามตามงานที่เขาส่งเข้ามานะครับแล้วก็ให้ข้อมูลเราไปนะครับโดยการตอบตามโจทย์ที่เขากำหนดมานั่นเอง ต่อไปเมนูที่ 2 เมนูที่2เนี่ยก็จะเป็นยอด wallet ของเราที่เรามีอยู่นะครับ อันนี้เป็นยอดสะสมที่สะสมไว้นานแล้วนะ ยังไม่ได้ถอนนะครับสำหรับวิธีการถอนเงินเนี่ยก็ให้เรากด Cash Out ตรงนี้ได้เลย กดเข้าไปนะครับ มันก็จะมีรายการให้เราเลือกถอน มี Skrill True Money และก็ Shopee Pay 3 รายการนี้นะครับที่ผมจะแนะนำให้เราเลือกถอนที่เป็นรางวัลเงินสด แต่ถ้าใครอยากรับเป็นของรางวัล Lazada หรือว่า Lotus นะครับ หรือว่า My Family ไม่ใช่สิ อันนี้จะเป็นในส่วนของ Family Mart นะ แล้วก็มี Central นะครับที่เราสามารถเอาไปซื้อของได้นะครับที่มันไม่ใช่เงินสดนะครับ แต่ถ้าเราต้องการเป็นเงินสดนะครับ เอาไปใช้จ่ายอย่างอื่นนะครับ ก็เลือกเป็น Skrill True Money แล้วก็ Shopee Pay สำหรับ Shopee Pay เนี่ยก็กดเข้าไปได้เลย ขั้นต่ำเริ่มต้นที่ 200 สูงสุดที่ 1,000 แล้วก็ True Money นะครับจะเป็นบัตรนะครับ 150 บาท เอาไปเติมในส่วนของTrue อีกรอบหนึ่งนะครับ จะมีการหักค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 25%นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Skrill นะครับ Skrill เนี่ยขั้นต่ำน่าจะประมาณ 100 บาทเนาะในการถอนเงิน แต่ว่าในส่วนของบัญชี Skrill นะครับจะมีขั้นต่ำในการโอนออกไปยังบัญชีธนาคารเนี่ยประมาณ 5,000 นะครับที่ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม หรือว่า 10,000 บาทที่มันไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมเนาะก็ค่อนข้างเยอะนะครับถามว่าค่าธรรมเนียมเนี่ยค่อนข้างโหดนะสำหรับ Skrill นะครับเก็บเยอะเหมือนกันเนาะถ้าเราไม่อยากเสียค่าธรรมเนียมเยอะก็แนะนำเป็น Shopee Pay จะถูกที่สุดนะครับผมก็จะถอนให้ดูที่ 1,000 เลยสำหรับ Shopee Pay กด Redeem Card ตรงนี้เลย กดโอเคนะครับพอเรากดโอเคเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเด้งเข้ามาที่ตัว Google นะครับวิธีการรับเงินเนี่ยก็ให้เรากดคำว่าเคลมตรงนี้นะครับเพื่อที่จะรับนะพอเรากดมาแล้วเนี่ยรอสักครู่นะครับมันเขียนว่า 1,000 บาท Shopee Pay กรุณาคลิกเพื่อดูบัตรของขวัญของคุณเนาะก็กดคลิกได้เลยพอเรากดคลิกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นนะครับในส่วนของเติมเงินนะครับกดเติมเงินตรงนี้ได้เลย การเติมเงินก็จะเหมือนกับ True Money Wallet นะครับ จะเป็นการสมัครในส่วนของแอป Shopee Pay นะครับ ให้เราไปสมัครบัญชี Shopee Pay ก่อน แล้วก็ Number เนี่ยมาใส่เพื่อที่จะใช้ในการรับเงินนะ ใส่ลงในช่องนี้เลย ทั้ง 2 ช่องแล้วก็กดเติมเงินได้เลยนะ เติมเงินเสร็จเรียบร้อยนะครับ ปุ่มเติมเงินตรงนี้เนี่ยมันก็จะหายไปทันทีนะ เราก็สามารถเช็คในส่วนของบัญชี Shopee Pay ของเราได้เลยนะครับโอเคนะครับ ก็ให้เราเข้าเช็คในส่วนของแอป Shopee Pay ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นบัญชี Shopee Pay ที่อยู่อีก 1 เครื่องนะ อันนี้เปิดจากกล้องในโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งให้ดูเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นยอดคงเหลือ 1,000 บาท เราสามารถเช็คประวัติเงินเข้าได้นะ ตรงนี้นะครับก็ให้เรานะครับกดเข้าไปที่รายการล่าสุดนะครับ วันที่ 27 นะครับ เดือนพฤศจิกายนนะครับจำนวน 1,000 บาทที่เข้ามาเมื่อกี้นะครับ ผมก็ได้เงินจริงแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับกลับมาดูในแอปเนาะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของยอดที่เราถอนไปนะครับ หรือว่าประวัติการถอนเงินที่เราถอนไปตรงนี้นะครับ ก็เราสามารถเข้ามาเช็คได้นะ มันจะมีคำว่า payment อยู่นะครับผมตรงนี้กดโชว์ได้เลย อันนี้คือยอดเงินที่เราถอนไปนะครับนี่ครับมีเวลาวันที่บอกชัดเจนนะครับอันนี้คือยอดล่าสุดที่กดถอนไปเมื่อกี้นะครับ เวลา 4 ทุ่ม 9 นาทีนะครับจ่ายเงินจริงแน่นอนในส่วนของแอปนี้ ใครที่อยากจะลองเล่นดูเนี่ยก็ลองสมัครดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะครับ เล่นไม่ยากถอนเงินได้จริงแน่นอน เผื่อเราดวงดีนะครับ ได้รับ 500 บาทเหมือนเขาแบบฟรีๆ ใช้เวลาทำแค่ 5 นาทีนะครับ ใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดู หรือว่าใครทำอยู่แล้วคอมเมนต์รีวิวด้านล่างคลิปนี้ได้ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ